เอาละครับผม มาฉลองชัยชนะ วันนี้พี่อึ่งถือเค้กนี้นั่นแสดงว่าวันเกิด Happy Birthday ใครครับเนี่ยวันนี้
Happy Birthday ผมครับ
โอ้โห ครับ
ชายสองคนเอามาเซอร์ไพรส์ครับ
โอ้โห วันนี้ Happy Birth
ไม่คิดเหมือนกันนะครับ ว่าจะโดนเซอร์ไพรส์นะครับ
โอ้โห วันนี้
ครับ
วันนี้นี่หยกมงคลมาเซอร์ไพรส์ลูกพี่ด้วย ตัวเองชนะด้วย เอ้า บอกแฟนมวยนิดนึง วันนี้ชัยชนะมอบให้กับ
วันนี้ชัยชนะผมมอบเป็นของขวัญให้พ่ออึ่งครับ
ของขวัญวันเกิดนะ
ครับ
ให้กับพ่ออึ่ง
ครับ
โอ้โห ครับผม วันนี้มั่นใจยังไงวันนี้ เอ้า
ซ้อมดีครับ
ซ้อมดี เอาล่ะ ซ้อมดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะ
ครับ
เอา อีกคนหนึ่ง วันนี้เป็นไงบ้างผล แพ้ไม่เป็นไร
แต่ว่ากระดูกประสบการณ์เป็นรอง ต่อยดี ต่อยดี วันนี้ต่อยดีมาก
วันนี้ต่อยดีมาก
ต่อยดีมาก ถือว่าสอบผ่าน หัวใจผ่าน
ครับ ชื่ออะไรครับผม
เอ็กต้าครับ
เอ็กต้า เอ็กต้าหัวใจสอบผ่าน แพ้แต่ว่าได้ใจลูกพี่
ครับผม
ครับผม แล้วส่วนหยกมงคลล่ะครับ
ก็ฝากแฟนคลับ FC รอติดตามอนาคตข้างหน้านะครับ ก็ผมดูแล้วว่าเด็กคนนี้น่าจะมีอนาคตครับ นะครับ
ครับผม
ครับผม
เอาละครับ วันนี้วันเกิดพี่อึ่งนะ
พรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้
วันนี้เซอร์ไพรส์
แต่วันนี้นี่เป็นวันงานแล้วกัน วันงาน วันงาน
วันงาน วันงาน
<laughs> พี่อึ่ง
ครับ
วันเกิดพี่อึ่ง
ครับ
อยากจะบอกอะไรแฟนมวย อ้าว บอกเลยครับผม วันนี้วันเกิดครับ
ขอกราบขอบพระคุณแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ช่วยลุ้นและช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้กับค่ายอึ่งอุบลนะครับ เราจะรักษามาตรฐานนี้ให้ดีให้ดีตลอดไปครับผม
เอาละครับ Happy Birthday
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับผม
ขอให้มีความสุขมากๆ ครับผม
ครับผม
ร้องเพลงด้วย ร้องเพลงด้วย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ขอบใจมากลูก
อวยพรพ่อ อวยพรพ่อก่อน สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยนะครับ
โอเค วันนี้ขอให้ชนะทั้งคู่นะ ทำหน้าที่ทำผลงานให้ดี ให้พี่น้องแฟนมวยแฟนคลับ FC เขาได้ชื่นชมเรา โอเค โชคดี